เอาละครับมาชมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ ในครึ่งแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นใน0-0ลูกนี้เป็น เทรนเนอร์นะครับ อะไรกับอะไรนะไทยสิงห์กับอะไรโนนอะไรวะ
ใช่ค่ะ
ดูครับโนนอะไรได้บอลดีมาลูกนี้อ้าว ผู้ตัดสินเป่า มีการฟาวล์เกิดขึ้น โอ้โหหน้าเส้นพอดีเลยนะครับ ไทยศิลป์นะครับจะได้เตะกินเปล่าลูกนี้ ตั้งกำแพงกับนนาราย 4 คน อ้าวคนที่5ที่6ที่7 8โอ้โหไปยืนเข้าแถวทำไม ฝึกทหารเหรอทั้งหมดแถวตรง ยังไม่โอ้ยติดโอ้ย โอ้ดอกแรกเตะอัดดากพอดีเลย ในครึ่งหลังนะครับโอ้ มาดูรูปแบบเกมกันจะแก้ไขกันอย่างไร ทีมลูกนี้ ออกข้าง ไทยศิลป์นะครับเป็นฝ่ายได้ทุ่ม ดูมาลูกนี้ ยังได้อยู่ เอาออกไปแล้ว โอ้ล็อกหลอกสองครั้งสองจังหวะนะครับ อะไรอ้าวโดนดักไว้ลูกนี้โอ้ยังสกัดยังไม่ได้ยังอยู่อ้าว ฟาวนะครับต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยผู้ตัดสินเลยเป่าปี๊ดเลย ทางสนามยิงลูกนี้โอ้โห แรงดี ผู้รักษาประตูนะครับ เตะจากประตู เดินมา หมายเลข12ไปเลียสายเส้นไปเองไหมจะให้คืนหลัง ให้เป็น10จ่ายตัดเข้าไปตรงกลางหมายเลข9ยังเล่นบอลเลียดนะครับอยู่ในแดนของตัวเอง ถีบมาลูกนี้ ให้มาดิจี้ไปโอ้ยโดนดักไว้ได้
ไอ้นุ้ยเตะบอลอยู่กับทร
จ่ายข้างเส้น จิ้มลูกนี้ไม่ผ่าน
ไม่ออกว่าจะไปไหนดีมาหาผมหรือไปหาเพชร
ไปอาร์ต
งั้นผมมาหาพี่ดีกว่าแม่บ่าย 2:30
อ้าวได้เตะมุมครับ
เตะบอล3 โมง ไอ้นี่พี่สุขวัญ26ไง แต่ไอ้นุ้ยมันอยู่บ้านพี่ตอนเนี้ยอยู่หน่อยบ้านแล้ว
ถีบมาลูกนี้มงสกัด ปล่อยออกไป
ไอ้พี่น้อยไปแดงนี่ลงต่อแล้วเนี่ย
ทุ่มเข้ามา
แดงไปแดงลงต่อไม่ได้เหรอ
ทีมประตูกลางลูกนี้ ยิงไกลไป โอ้โหประตูนี้ก็เซฟจริงๆนะครึ่งแรกแล้ว
กัดไง
อ้าวลูกนี้ ตั้งแต่จากประตู โด่งเลย น่าจะออกด้วยนั่นไง ถีบมาลูกนี้ เช็ดไว้ แล้วก็ออกข้าง ไอ้สินนะครับฝ่ายได้ทุ่ม มัว มองหาเพื่อนครับเอ๊ะ เอาเล่นเลียดแล้วก็เปิดเปลี่ยนข้างมงลูกนี้อ้าวออก โอ้ แม่เป็นได้เปรียบเลยครับละลายดีเข้ามาลูกนี้ บอลตกพื้นยังอยู่ ที่ไปไม่ผ่าน แปะอีกทีนึง เอาบอลลงได้ไหมสกัดออกไป ได้ทุ่มแล้วไทยศิลป์มองแล้วทุ่มมาลูกนี้ เอาประตูขวามั่ง นานๆจะเห็นได้เซฟนะครับ ผู้รักษาประตู ของนนทราย แล้วก็ปั๊มบอลงานลูกนี้ ไทยศิลป์ได้ทุ่ม เล่นสั้นๆกัน จอดทะลุตรงกลางลูกนี้โอ้โหจับบอลไม่อยู่นะครับแม่ บอลลูกเล็กไปนิด ดูไปลูกนี้ ยังได้อยู่นะครับนนลาย นนอะไร จะให้ใครยังไม่ตัดสินใจให้ไป เข้ากลางโอ้โหเล่นจังหวะเดียว ไหลทะลุมาลูกนี้โอ้ย ยังได้อยู่ ยิงแล้วลูกนี้ สกัดไว้ได้อีกยิงได้นิดไปครับผ่าน โอ้ประตูเขาเซฟดีจัง
ง่วงเหมือนกัน
คืนกินเหล้าเยอะดูบอลเนี่ย จิปาลูกนี้ โอ้โหพลิกไปสวยนะครับไปเองโอ้จับบอลยาวไป โอ้บอลห่างตัวไปเยอะหน่อยฮะ จิ้มไว้โดนอะไรโดนสกัดไว้ไทยศิลป์ตามไปลูกนี้ไขได้ไขได้ โดนอะไรแม่ม้วนม้วนแล้วก็จิ้มออกไป ทุ่มคืนหลัง นี่ถึงประตูเลย ยังไม่ให้ใครนะ เข้าไปตรงกลางเลยลูกนี้ เปิดชิมาลูกโอ้ยประตูเตะไว้ ปล่อยออกแล้วก็รีบทุ่มเร็วจิ้มลูกนี้ เป็นอะไร ลูกนี้โอ้ยเหยียบบอลเสียจังหวะเกี่ยวไว้โอ้โดนสกัด
เคยเสียนะครับเนี่ย เปลี่ยนสีเขียวก่อน การเป็นตัวครับ เปลี่ยนเสียนะครับเปลี่ยนเสีย
มีการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวด้วยเปลี่ยนเสื้อด้วย เปลี่ยนกางเกงด้วย เอากางเกงไม่ต้องนะ นายเปลี่ยนกางเกงด้วย เปลี่ยนนะครับ นนลายเปลี่ยนเอาเบอร์8ออกไปเอาเบอร์8เข้ามาแทน เอาแล้วลูกนี้ยังไงครับยังไงไปอุ้ยยังดักไว้ได้ ฮะ เอ้ยลูกนี้ให้ไปไม่มีใครครับ แม่ให้ลูกนี้เพื่อนบอกแม่ไม่รู้กันถ้าจะให้ลูกอย่างนี้ไม่ส่งไลน์ไปบอกก่อน เขาจะให้ทะลุช่อง ตีไปยิงลูกนี้โอ้โหเซฟเหมือนกันโอ้นานๆจะเห็นเซฟสักครั้งหนึ่ง อะไรให้มาลูกนี้ไม่ถึงโดนดักเอาไว้ โอ้ถ้าทะลุไปก็อันตรายนะ ทุ่มเข้ามา จ่ายให้ลูกนี้โอ้โห
อืม
เนี่ยมันจะง่วงเย็นนั่นช่วงบ่ายนะเดี๋ยวพอเย็นแล้วฟ้ามืดตาสว่าง
ตอนนี้จะหลับ
ตอนนี้จะหลับง่วง
เมื่อคืนก็นอนตี 5
ต้องดูบอลนอนตี 3ก่อนแต่ตื่นเช้าไงตื่นก็7 โมงแล้ว ตื่นเช้า ให้ออกด้านซ้ายเล่นด้านข้างแล้วจ่ายคืนกลับไปลูกนี้จะให้เอาเกี่ยวไว้ได้ยังอยู่นะครับนารายจิ้มออกไปโอ้โหลูกนี้สวยแล้วก็ให้พระไม่ดี ยิงลูกนี้โอ้ เปิดเอาบอลลง อันตรายจ่ายทะลุมาลูกนี้โอ้โหให้สวยนะครับบอลยังไม่ยิงจิ้มไปลูกนี้เอาแล้ววิ่งแข่งกันเบียดกันยังไงครับล็อกไว้เอาดักไว้ได้สิให้มาตรงกลางจับบอลจะพลิกไปไม่ทันโดนดักเอาไว้นนทรายได้บอลจ่ายยังไงออกเข้าไปตรงกลางลูกนี้พลิกแล้วยิงไม่โดนบอล เอาแล้วครับเป็นโอกาสยิงไกลลูกนี้พับเช็ดไปโอ้โห จะเล่นจังหวะเดียวนะครับ เอาไปลูกนี้ อย่าง0-0นะครับ มีการเปลี่ยนตัวนะครับไทยศิลป์ เข้ามาจะยิงไหมใจทะลุไหมไม่ทะลุ ไทยศิลป์นะครับ ให้มาลูกนี้สวยเบิ้ลกันโอ้ยยังไม่ออกแม่จับบอลมันกระเด้งนะฮะลูกนี้ ยิงไปตรงนี้ออกข้าง ยิงติด กัดออกต่อโอ้โหกลายเป็นดีหรือเปล่าลูกนี้ มองหาเพื่อนเปิดโจโอ้โห ลายเปิดโด่งมาโดนสกัดไว้ลูกนี้ออกข้าง ปีกข้างๆนะครับตั้งกำแพงโอ้โหชิปมาลูกนี้ เลย เดินมาตัดเข้าตรงกลางลูกนี้ดีดเข้ามาอีกทีนึงมามองสกัดไว้ จ่ายโอ้โห ไปอยู่นะครับยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปอีก คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับคู่ต่อไป
เตะกับน้ำอย่างเดียวหรือไม่เตะ
ใครพี่สัน
มันใบอยู่ในนั้นแหละครับ WB บล็อกพีนภัสอะครับ ใช่ครับอันข้างล่างอันข้างล่าง
W บอกครับจะพบกับพีนภัทรนะครับ
ไปการอยู่ก็จะโทรหาอยู่ ไปการไปลง ติดก่อนตายแล้ว
อย่างบังไว้บังไว้จิ้มยังอยู่ให้มาลูกนี้ โอ้ยหลัก เอาครับมีโอกาสดักได้แล้วจะโต้กลับเร็วโอ้ไปเองไปเองไปทะลุไหมแม่โดนบังไว้ 2-1 นะครับแม่ไปยากแต่ถ้าทะลุไปก็น่ากลัว เล่นมาให้มาลูกนี้เอาเหยียบบอลยังได้อยู่จะยิงเอาไม่ได้ยิง ดักไว้ได้ โอ้โห เอาแล้วให้มาลูกนี้จะยิงไหม ยิงลูกนี้โอ้โห ให้ไปลูกนี้
ลูกสองไม่ได้เลยขาดจังหวะ
นนอะไรได้บอลลูกนี้จิ้มไปตรงนั้นโดนดักไว้เขียวมาโอ้โหกแกกแกก
จังหวะบอลตกแล้ว
ไอ้ทะลุมาอีกแล้ว จ่ายมาครับตรงนี้แล้วก็จะยิงไม่ยิงครับโอ้โห จ่ายกันไปข้างในนะครับแม่ไปไม่ถึง เอาละครับโอ้โหตอนนี้ผัดกันแล้วครับ เป็นอะไร ออกข้างยิงลูกนี้เซฟได้อีกแล้วผู้รักษาประตู ปัดออกไปก่อนนะครับ นนทรายได้เตะมุม เล่นเร็วเลยเซฟอีกแล้ว จ่ายคืนประตู ถูกเข้ามามองหาแล้วก็ จ่ายเข้ามาตรงกลาง อ้าวลูกนี้ยังได้อยู่ โอ้โหสกัดเอาละครับเอามีโอกาสไหลไปลูกนี้ ยิงไม่ตรงกรอบโอ้ย ให้ไม่ดีครับลูกนี้ ออก
ไป9 9 9
เอาละครับบอลลงแปะเข้าไปตรงนี้อุ้ย โอ้โหผ่านหน้าประตูไปใจหายแวบ ไปมุม เล่นสั้น จริงมาลูกนี้ประตูเซฟอีกแล้ว อ้าวลูกนี้ฟาวล์นะครับ อ๋อ ฝืนละเจ็บนะครับลูกนี้ นะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ คุณจรัสเลิศรัชนีกรนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับรวมโดยสยามสวิตนะครับนาฬิกาสวยๆนะครับโรเล็กชั้นนำระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็แวมโปสปอร์ตนะครับอุปกรณ์กีฬานะครับไทยจิตสปอร์ตนี่คือสนามที่ทำการแข่งขันเจ้าของสนามนะครับ และผู้จัดในการแข่งขัน Sunday PremierLeague นี่ก็เป็นพี่น้อยกับพี่แสบนะครับ ชิปมาลูกนี้มงสกัดแล้วก็ประตูหลับไว้ได้ ไหลมาไหลมาไปเองแล้วก็ยกไว้ เขี่ยให้เพื่อนจ่ายจะทะลุไม่ทะลุ สกัดแล้วลูกนี้มงเช็ดประตูเข้าซอง บอลไว้ เกี่ยวบอลยังอยู่นะครับเนออะไร จะยิงไม่ยิงนะครับเอาลูกนี้ จะได้ยิงไหม ออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตูเล่นเร็วเลย โอ้โหเล่นเร็วนะครับประตูฉวยโอกาสเล่นเร็วแล้วตอนนี้ ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ยิงเข้าไปแล้วแล้วเวลาในสนามก็หมดแล้วแล้วทดเวลาเจ็บ นะครับเท่าไหร่กันนะ
เบอร์อะไรอะชื่ออะไร
ทดเวลาเจ็บ3 นาที มาครับขึ้นนำแล้ว1-0นะครับ โอ้โห นนอะไรนี่บุกเพลินไปหน่อยนะครับ โอ้ไทยศิลป์โต้กลับแต่จังหวะโต้กลับนี่พุทธประตูนี่เร็วมากนะครับแม่เห็นเพื่อนว่างอยู่2 คนข้างหน้ารีบให้เลย แต่จังหวะกดนี่ก็เลียดเข้าไปเลยนะครับ
น้อยนะแพ้เลยพี่ น้อยแต่วันเลยอ่ะ เสียจังหวะกำลังจะกระดก
ไป
ฝาพอดี
ได้อยู่
อะไรมาเชียร์พี่อะ
เลี้ยงไปทะลุไป
เชียร์ กองเชียร์ผมกองเชียร์
เกมบุกมีโอกาสเยอะมากเลยนะครับนนอะไรนี่แต่จังหวะสุดท้ายครับจังหวะจบนี่ก็สำคัญ
สนามสี่ครับ
กว่าสิ่งอื่นใดคือต้องจบให้ได้ ลูกนี้จะยิงไม่ได้ยิงก็จะเอาเทปได้อีกแล้ว
ซื้อเหล้ามาเอาเบียร์อะไรอ่ะก็เอาเหล้าซื้อเอาเบียร์
สดา
เขาเรียกว่าจุดหัวเชื้อก่อน ไอ้น้อยจุดแต่เมื่อคืนแล้วเดี๋ยวเนี่ย นั่งเล่นป๊อกเด้งกันเด็ก
เอาละครับ
ตีหนึ่ง
หาให้มานิสกัดได้
มี อยู่ลูกพี่หานมั้ง
เอาบอลลงยังไม่ออก
เจ้า
โอ้โหไทยศิลป์ช่วยกันดีครับตอนนี้เอาลูกนี้โอ้ยลูกใครเจ็บไหมลูกเจ็บไหม เห็นใส่รองเท้าก็เลยให้บอลมาเลย ไทยศิลป์ได้ทุ่ม